ระบายสีเป็นยังไงเขา
น้องฟ้าขา
ฮะ
อยากเห็นเขาอยาก
กำลังทำอะไรอยู่คะ
นะเขาอยากเห็นเด็ก
อุ๊ย ทำการ์ดให้ใครคะ
แม่
ๆก่อนนะ
โอ้ทำการ์ดให้แม่เหรอคะ
ได้ยังไม่ คนไหนเสร็จแล้วนั่งรอสักครู่นึงนะเดี๋ยวคุณแม่โชว์
โอ้สวยจังเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งน้องคุณภูสีอะไรลูกคุณ
พี่เฟิร์สไปดูของพี่เฟิร์สได้ยัง
สีอะไรบ้างเร็วเร็ว
อือหือ แล้วดอกไม้ล่ะคะ ดอกไม้สีอะไร
อืมอันนี้ค่ะ
อ่ะระบายดอกไม้ให้แม่เกดด้วยค่ะ
สีฟ้า
ฟ้าสีอะไรบ้าง
น้องฟ้า น้องฟ้า ครูมดเรียกแล้ว
สีอะไร
ครูมดเรียกแล้ว ดอกไม้ มีสีอะไรบ้างให้ครูมดดูเร็ว
มีสีสี
แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงค่ะ
เปิดไมค์
ฟ้าฟ้า ฟ้า
อะไรลูก
ยังไม่ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ฟ้ามีอะไรบ้าง ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ให้ ให้ครูมดดูก่อน ให้ครูมดดูก่อนเฉยๆลูก โอ้โห ขมักเขม้นมาก
ฟ้าระบายสีอะไรคะ
อ่ะ น้องฟ้าให้ครูมดดู
โอเคอุ้ยสวยจัง
ลงมาหน่อยลูก ลงมาหน่อย
สวยงามมาก
โอเค น้องฟ้ามีสีอะไรบ้างคะ บอกครูมดสิ
สี
สีอะไรบ้างคะ
สี
สีชม
สีชมพู
อ่า
สีชมพูสีฟ้าสีเขียว
ดังๆหน่อยลูก สีแดง
สีแดงสีฟ้า
สีเหลือง
สีเหลือง
โอเค
เขียวสีฟ้า
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อืม อ่ะ โอเค ไปดูพี่เฟิร์สบ้างนะ แม่ไปดูพี่เฟิร์สบ้างนะ โอ้ย สวยจังเลยอ่ะ พี่เฟิร์สครับ ทำอะไรอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพตอนจบกันนะครับ โอเคไหมครับ อืม น้องฟ้า ของน้องฟ้าเสร็จยัง
ฟ้าพายมามี
เซอร์ไพรส์ใครคะ
แม่ค่ะ
ของแม่เหรอคะ ใช่เหรอคะ โอ้ for you ด้วยเหรอคะ อ่ะ ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยวกันครับ เดี๋ยวขอถ่าย
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องกระโดด โอ้โห อันนี้คือการ์ดอะไรคะเนี่ย
สติ๊กเกอร์ค่ะพี่ว่าอันสติ๊กเกอร์ไหม เอาไหม
การ์ดให้แม่เหรอคะ เหรอคะ
ใช่
โอ้โห
กัดแม่ด้วยค่ะ
โอ้โห สวยกันไปคนละแบบเลยอะค่ะ อือหือ กันเลยกันเลยกันเลย อือหือ
นี่อันนี้ของแม่ มามี
โอเค บ๊ายบายกันเร็ว
ซัพพลาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย